ความเดิมตอนที่แล้ว พระสังถอดรูปเงาะให้รจนาเห็น แต่ท้าวสามลยังไม่รู้ความจริง คิดวางแผนแกล้งเจ้าเงาะ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ณ เมืองพาราณสี
ให้มันแรงๆหน่อยได้ไหมน้องรถ
นี่จะเกินไปแล้วนะเจ้าเงาะ
ไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าวเย็นนะ
ก็ได้ทำต่อก็ได้ เจ้าเงาะมีอะไรกินเนี่ยหิวมากเลยเนี่ย
ไม่เคยย่างอ่ะย่างกลับมามากินด้วยกันสิ อร่อยด้วยกินปะ
นี่พระสังเจ้าก็ย่างไก่อร่อยเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นเล็ด
ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆเลยน้องรถ
เอ๊ะท่านอำมาตย์ใกล้ถึงหรือยังเนี่ยทำไมมันกันดารขนาดนี้
เบาๆสิพระเจ้าค่ะใกล้จะถึงแล้วข้างหน้านั่นเอง
เราถามอะไรหน่อยสิทำไมพระสังต้องใส่รูปงอด้วยล่ะ
เรื่องมันยาวเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆค่อยมาเล่าให้เราฟังก็ได้
นี่น้องรถเราขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิขออะไรเหรอแต่ถ้าขอน้ำจิ้มเราไม่มีนะ
ไม่ใช่เราอยากให้น้องรถเรียกเราเจ้าเงาะเหมือนเดิมเราอยู่ล่างเงาะแล้วเรารู้สึกปลอดภัย
ก็ได้ตามนั้น
แหมดูมันสิจูจีกับลูกสาวเราได้
นี่ท่านอำมาตย์รจนาลูกสาวเรา
ขอประทานอภัยไว้เถอะค่ะข้าพุทธเจ้าเห็นแล้วก็อดมันไส้มันไม่ได้
นั่นน่ะสิรจนานี่ก็กระไรไฟต่ำไปเลือกเจ้าเงาะมาเป็นคู่ครอง
แบบนี้เขาเรียกว่าลูกไม่รักดีไหมอะค่ะลูกพ่อแม่ไม่มีเวลาสั่งสอนนะไหมอะค่ะหรือว่าแม่สอนแต่พ่อไม่ยอมสั่งสอนไหมอะค่ะ
พอแล้วท่านอำมาตย์ยิ่งพูดเราก็ยิ่งร้อนตูด
โอ้ขอประทานอภัยไหมอะค่ะ แล้วพระองค์จะทำเยี่ยงไรต่อไปพะยะค่ะ
เราจะใช้แผนถลกหนังเสือและเอาเกลือทาถลกหนังสุนัขมาและให้แมวเชยชมว้าอ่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 า นี่ท่านอมาตย์ท่านจะหัวเราะเองหรือจะให้เราทำให้ท่านอมาตย์หัวเราะ
เอาหัวเราะเองก็ได้พะยะค่ะ
นี่น้องรถเดี๋ยวเราไปหาน้ำมาให้กินนะเราอยู่นี่นะขอบใจจ้า
อะไรเหรอพะยะค่ะ
ลังมดนะสินี่แหละอาวุธชีวภาพมหาการของเราเดี๋ยวพอเจ้าเงาะมาท่านโยนลังมดใส่มันเลยนะ
พะยะค่ะ
ท่านอมาตย์ท่านอมาตย์มาแล้วมาแล้ว
พระเจ้าค่ะ เอ๊ะหายไปไหนวะ
มันอยู่นี่ อ่ะท่านอมาตย์คราวนี้ใหญ่พลาดอีกละ
พระเจ้าค่ะคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ท่านอมาตย์เตรียมตัวให้ดีนะมันมาแล้ว
พระเจ้าค่ะ
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วจัดการเลย
เจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
ท่านอมาตย์
อะไรพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราขอไปอยู่ข้างหน้าดีกว่าปลอดภัยกว่า
ตามสบายเลยพระพุทธเจ้าค่ะเชื่อใจข้าพเจ้าได้ จะสำเร็จแน่เหรอพระเจ้าค่ะ
มือชั้นนี้ไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวพอเจ้าเงาะมาเราจะส่งสัญญาณท่านอามาตย์ก็กระตุกเชือกอันนี้นะ
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเจ้าเงาะมาแล้วประจำที่เร็วท่านอามาตย์ ท่านอามาตย์มาแล้ว
ฮะอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ดึงลงดึงลง โถ่เอ้ย เราทำอย่างนี้หมายถึงให้กระตุกเชือก
อ๋อกระตุกเชือก
สมน้ำหน้ากลาหัวจ้ะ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 
บังอาจท่านอมาตย์
พะยะค่ะ
จัดการมัน
พะยะค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ท่านอมาตย์จัดการมันเราล็อกมันไว้แล้ว
พะยะค่ะ
ท่านอมาตย์มาช่วยเราหน่อยเร็ว เจ็บใจนะยังไงเราก็ต้องหาวิธีจัดการเจ้าเงาะให้ได้
แล้วพระองค์จะหาวิธีอะไรมาจัดการกับเจ้าเงาะเหรอพะยะค่ะ
ยังไม่รู้ยังไงเราก็ต้องหาวิธีมาได้สักทางนึงแหละ
ยักษ์พระเจ้าค่ะยักษ์ยักษ์ยักษ์
เฮ้ย ท่านอมาตย์
พะยะค่ะ
ถามพี่ยักษ์เขาซิว่าพี่ยักษ์ต้องการอะไร
พะยะค่ะ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ต้องการอะไร หลงทางมาหรือเปล่า ให้คนนำทางไปส่งไหม
เราต้องการเมืองเจ้า
น้อยแน่จริงต่อยตัวตัวกับพระมเหสีแล้วเปล่า
เอาจริงเหรอเพคะ
ขู่มันไปอย่างนั้นแหละ เจ้าตัวก็ใหญ่จะเข้ามาอยู่ในวังเราได้ยังไง
เราไม่ได้ต้องการเมืองเจ้าทำบ้าน เราอยากได้เมืองเจ้าไปทำศาลพระภูมิที่บ้านเรา
ฮะ
เราจะให้เวลาเจ้า3 วัน ถ้าครบกำหนด3 วันแล้วเจ้ายังไม่ออก เราจะจับเจ้ากินทีละคนทีละคน
แล้วเราจะเอายังไงกันดีท่านอามาตย์ลูกเขยของเราก็อยู่ต่างเมืองมาไม่ทันแน่
แต่ราชบุตรเขยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งพระองค์พระเจ้าค่ะ
ๆเจ้าเงาะ จะให้เราไปง้อขอความช่วยเหลือเจ้าเงาะน่ะเหรอฝันไปเถอะไม่มีทางว้า
เอาแล้วสิเจ้ายักษ์โผล่มาได้ยังไงล่ะเนี่ย แล้วทีนี้ใครจะกล้าไปสู้กับเจ้ายักษ์ถ้าไม่ใช่เจ้าเงาะ แต่ท้าวสามนจะไปง้อเจ้าเงาะหรือไม่น้องๆหนูๆใครอยากชมต่อก็ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ จะได้มี EP 3 ไวๆสำหรับเทปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้แฮปบ้านเมืองไอ้แฮปเดือดร้อน บ้านเมืองเดือดร้อน ข้อหนึ่ง ท่านพ่อตาต้องให้รจนาและเราเข้าวังสองท่านพ่อตาต้องหอมแก้มเราเป็นการขอโทษ นี่จะยักษ์เธอดียังไงอาละวาดถึงเมืองนี้ สวัสดีวันเด็กครับพวกเราเดอะแก๊งวีคิสมา
วันเด็กนี้ก็ขอให้เด็กๆอย่างเราทุกคนมีความสุขนะครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
สวัสดีวันเด็กครับวีคิสมา